สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสรุปประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ อยู่กับ The God Football นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ผมฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกพังคาบ้านนะครับ เอ็มบัปเป้ยิงเบิ้ลพาเปแอสเชบุกถอนแค้นเฮยกแรกนะครับรอบ 8 ทีมแชมเปี้ยนลีกแชมป์เก่านะครับบาเยิร์นมิวนิกเจ็บปวดนะครับเมื่อต้องพ่ายแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบสนุกไปด้วยสกอร์ 2-3 นะครับก็คิริยันเอ็มบัปเป้นะครับนัดนี้ร้ายกาจมาก มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 เควินเดอบรอยน์นะครับเซ็นสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่มิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2015 แล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมด 179 นัดนะครับแล้วก็กับอีก 41 ประตู 77 แอสซิสต์ก็สถิตินี้นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับมาดูข่าวต่อไปนะครับพร้อมขายราคานี้แมนยูกำหนดค่าตัวลินการ์ดแล้วก็เดอะมิลเลอร์นะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำหนดแล้วนะครับว่าจะขายเจสซี่ลินการ์ดพวกเขาต้องการได้ค่าตัวที่ราวๆ 30 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับดาวเตะวัย 28 ปีจะเหลือสัญญากับทีมในช่วงกลางปีหน้าเท่านั้นนะครับข่าวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตั้งค่าตัวนะครับของเจสซี่ลินการ์ดนะครับปีกของทีมเอาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์นะครับตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีลินการ์ดนะครับต้องย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวนะครับหลังจากที่ไม่สามารถเป็นตัวหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จนถึงตอนนี้แล้วก็แข้งวัย 28 ปีรายนี้นะครับทำผลงานได้โดดเด่นมากนะครับกับขุนค้อนหรือว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับด้วยการทำไปทั้งหมด 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นในลีกทั้งหมด 8 นัดทีมแกร่งของกรุงลอนดอนเนี่ยนะครับอยากจะซื้อมาร่วมทีมแบบถาวรนะครับแต่มันติดอยู่ว่านะครับคือตอนยืมไปเนี่ยคือตอนมายืมตัวไปเนี่ยนะครับไม่ได้ใส่ออปชั่นการซื้อขาดเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้แบบซื้อขายยากนิดนึงนะครับถ้าต้องการเจสซี่ลินการ์ดแบบถาวรคือเวสต์แฮมเนี่ยคงไม่คิดว่าฟอร์มจะดีขนาดนี้นะครับสำหรับตัวเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับประเด็นร้อนที่ผมหยิบยกกันขึ้นมาเป็นข่าววันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ